สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันมาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้หม่อมก็จะมาทำคลิป skincare routine ปี 2021 นั่นเองนะคะว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ครึ่งปีแล้วเนาะเป็นเดือนกรกฎาแล้วนะคะ ก็ จะครึ่งปีหรือยังนะนับเลขไหมครึ่งปี
เลยไปแล้วนี่มันเดือน 7แล้ว
เลย อ๋อ นี่เป็นเดือน 7 แล้วเนาะ ก็นั่นแหละค่ะเหมือนก็ว่าได้เลือกแล้วที่จะมาอัปเดตกันว่าใช้อะไรนะคะ ของที่ใช้ดีในปีที่ผ่านมา ปีนี้ยังใช้อยู่ก็มีเหมือนกันนะหลายตัวด้วย แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาก็หลายตัวเช่นกันนะคะ คือเรียกได้ว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ หมอนจะแนะนำอุปกรณ์ใส่สกินแคร์ด้วยนะคะ แล้วก็บอกแหล่งที่ซื้อด้วย แล้วก็ราคาดีมาก มันน่ารักมากทุกคน ปุ๊กปิ๊กมาก แล้วใส่ได้แบบเยอะอะรอดูให้จบคลิปแล้วกันนะคะ เริ่มแรกเดี๋ยวหมอนจะขอบอกสภาพผิวของหมอนก่อนนะคะ ผิวของหมอนจะเป็นคนผิวแห้งนะคะ แล้วก็สิวเนี่ยจะมาเป็นของแถมเสมอตอนที่มีประจำเดือน อย่างเช่นตอนนี้นะคะ ก็คือประจำเดือนเพิ่งหมดไป จะมีรอยดำบ้างประปราย ซึ่งเพิ่งรักษาหายด้วยผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆมากเหมือนกันในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นไปติดตามชมกันค่ะ ตัวแรกนะคะที่หม่อนชอบและหม่อนใช้มา 4 ปีแล้วทุกคน 4 ปีแล้วจริงๆนะคะ ถ้าเกิดใครได้ชะแงบชะแงบดูคลิปของหม่อนบ้างที่เป็นแบบรีวิวสกินแคร์ก็จะรู้ว่า เธอรีวิวบ่อยมากนะตัวนี้ใช่ค่ะ ก็คือ Biotherm Light Plankton Essence ขวดนี้เลยนะคะ ขวดนี้ จะช่วยเรื่องให้ผิวแข็งแรงนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของสิวผิวอย่างมอนเนี่ยถามว่าลดการอักเสบยังไง คือใช้วันนี้พรุ่งนี้สิวหายหรอ ไม่ใช่ อย่างมอนเนี่ยตุ่มเนี้ยทุกคนจะเห็นว่ามันแลดูน่าปวดใช่ไหม ใช่ค่ะปวด แต่พอใช้อันนี้ไปได้2คืนอ่ะ มันไม่ปวดแล้วนะ ไม่ปวดเลยตอนนี้ไม่ปวดเลยนะคะ ก็มันจะค่อยๆยุบไป แล้วก็ลดการอักเสบ มันจะไม่อักเสบมากกว่านี้อ่ะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ผดต่างๆที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยปราบอยู่หมัด ตัวเนี้ยเปรียบเสมือนยาธาตุน้ำขาว คือพูดง่ายๆเหมือนยาสามัญประจำบ้านทุกคน หมอนก็จะต้องมีติดไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็หมอนจะใช้คู่กับตัวเซรั่มของเขา นั่นก็คือ Biotherm Light Plankton XR ตัวนี้นี่เองนะคะ เป็นขวดนี้ใช้คู่กันคือ the best มากนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เพิ่งใช้เมื่อปลายปี 2020 นะคะ เพิ่มเข้ามา อันนี้ใช้มา 4 ปีแล้ว อันนี้เพิ่งเพิ่มเข้ามา หมอนจะบอกว่ามันใช้คู่กันแล้วหน้ามันฟู มันฉ่ำมาก แบรนด์ของ Biotherm เป็นแบรนด์ที่หมอนอุดหนุนตลอดนะคะ แล้วก็อุดหนุนทีก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 คือเยอะ 6,000 7,000 อัพเลยนะ เพราะว่าของเขามันใช้ได้นานอย่างขวดเนี้ย ทุกคนลงทุนได้นะคะ ขวดนี้ก็คือใช้ได้ถึง 6-7 เดือนนะ ใช้แบบไม่ได้ประหยัดด้วยนะ มันใช้ได้นานจริงๆนะคะ ขวดนี้ 200 ml ประมาณ 2,500 นะ ส่วนอันนี้เดี๋ยว research ราคาใส่ให้นะคะ จำไม่ได้จริงๆ แต่ใช้คู่กัน work มากนะคะ แล้วขวดเนี้ยมันจะเพิ่มวิตามินซีเข้ามานะคะ ช่วยให้หน้ากระจ่างใสมากขึ้น ต่อกันที่ตัวที่ 3 นะคะ ตัวที่ 3 ก็ยังจะเป็นแบรนด์ Biotherm อยู่นะคะ ก็จะเป็น Biotherm นะคะ Light Plankton Mask ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นกระปุกเล็กๆแบบนี้ 15 ml ทุกคน เราก็ใช้หมดเกลี้ยงไปแล้วแหละ นี่นะ คือดีมาก มันก็จะเป็น mask over mask นะทุกคน ไม่ต้องมาร์กแล้วล้างออกนะคะ ก็เป็นแบบ ทาอะไรเสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็นอนได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ดูเนื้อนะคะ ว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบเจลลี่เจลลี่แบบนี้ทุกคน ดีมาก ดีมาก อันนี้คือถ้าเกิดไซส์พวกนี้หมดก็จะไปซื้อไซส์ใหญ่นะคะมันจะบอกว่าแบรนด์ Biotherm เนี่ย ถ้าบางคนแพ้แล้วก็จะแพ้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ทดสอบก่อนไปขอ tester เขาใช้ก่อนก็ได้นะคะนะคะ เป็นตัวที่หมอนใช้มาได้นานแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นตัวเดิมนะคะ เป็นตัวเก่าที่เคยใช้ในปีก่อนๆ ก็คือนี่เลย Clarins นะคะ Double Serum หมอนคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เพื่อนๆหลายคนรู้จักกันดีนะ หมอนว่ามันดีมากแล้วเราอะตอนนี้มัน20จะ20 23จะ24แล้วหมอนก็คิดว่าเราก็ควรที่จะกลัวเรื่อง anti aging ไว้เหมือนกัน ซึ่งจริงๆตัวนี้หมอนใช้มาตั้งแต่อายุ 20อะ หมอนก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการเหมือน maintain มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของลดริ้วรอยเบื้องต้นนะ สาวๆที่อายุ 20 ต้นๆอ่ะก็ใช้ได้แล้วนะคะก็มันจะมีเวลากดออกมาจะมีน้ำมันกับเซรั่มเราก็ผสมกันแล้วก็เอามา tap tap ที่หน้า ตื่นเช้ามาน่าจะละเอียดผิวจะฟูมากจะฉ่ำมากแล้วน่าจะเนียนมาก แต่ว่าเนื่องด้วยหมอนเป็นสาวผิวแห้งนะคะ ใครที่เป็นสาวผิวมัน ก็ต้องดูสภาพผิวตัวเองดีๆ หมอนว่ามันใช้ได้แต่ใช้แต่พอดีนะคะ เขาก็จะมีแบบ2ปั๊มด้วยกันปั๊มเล็กกับปั๊มใหญ่นะ ก็แล้วแต่ ความอยากบำรุงของเราเลย สมมติพรุ่งนี้เช้าต้องไปงานเนี่ยอาจจะแบบเป็นปั๊มใหญ่ ก็ดีมาก อันนี้ประมาณ 4,700 ถ้าจำไม่ผิดนะคะไปตัวนี้จะเป็นตัวเก่าอีกเช่นเคยนะคะ แล้วหมอนก็คิดว่าทุกคนรู้จักอีกเหมือนเดิมก็คือ Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ ตัวนี้ก็คือแบบว่าชอบใช้กับรองพื้นทุกคน เวลาเราจะทารองพื้นเราก็เอาไปผสมกันก็ทา มันจะแบบ เนียนฉ่ำแล้วติดทนนานไปทั้งวันเลยนะคะ อันนี้ในเรื่องของการแต่งหน้า แต่ในเรื่องของการบำรุงตัวนี้เขาก็จะเป็นช่วยในเรื่องของริ้วรอยเช่นกันนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาหน้าก็จะฟูกระชับเหมือนกันเนี่ยช่วยในเรื่องของการกระชับ มันก็รู้สึกว่ามัน work มากๆนะคะทุกคน ก็ควรมีติดไว้เหมือนกัน อันนี้เป็นตัวเก่าก็ใช้มานานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นขวดที่3แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ดีมาก ดีอะไปซื้อต่อนะคะ ซึ่งหมอนเนี่ยจะเป็นคนที่ช่วงมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่ผิวหมอนนะมันอ่อนแอมากนะคะ แล้วก็สิวบุกขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามันอ่อนแอเกินกว่าที่จะใช้ skincare ที่มันเป็นแบบที่พูดไปก่อนหน้านี้อะไรแบบเนี้ยเราก็เลยไปพึ่งเวทเครื่องสำอางแบรนด์เดิมที่เรารักมาก แล้วก็ใช้มาตลอดนะคะ มีทั้งครีมทั้งโลชั่นอะไรแบบนี้ ก็คือ CeraVe Moisturizing Lotion นี่เองคือ the best มากของเรานะคะ เราก็จะพึ่งเขาเนี่ยในเรื่องของการทาแบบล้างหน้ามาเสร็จ เราก็จะใช้ครีมตัวนี้ทาหน้าอย่างเดียวเลยนะคะ ก็ดีมากอะทุกคนแต่ราคาค่อนข้างโหดอยู่ อันนี้88 มิลลิลิตรก็คือแบบ 295 บาทอะไรแบบเนี้ยก็จะเล็กประมาณนี้แต่ว่าเนื้อครีมเขาดีมากแล้วเขาก็ช่วยปลอบประโลมผิวเราคือเราผิวเราแพ้ง่ายอะไรแบบเนี้ยให้มันไม่เยินไปกว่าเดิม อันนี้ก็ the best ลูกรักมากที่หมอนจะพูดถึงคือ Clarins Hydra Essential ตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวน้ำมันเหมือนกันนะคะเขาจะแยกชั้นกันแบบนี้ ก่อนใช้ก็ต้องเขย่านะคะตัวนี้จะเป็นการเติมน้ำให้ผิวอันนี้ก็คือดีมากนะหมอนก็สลับสับเปลี่ยนใช้ไปเรื่อยๆทุกคนแต่หมอนรู้สึกว่าแบรนด์ของ Clarins อ่ะเขาดีมากจริงๆนะคะไม่ว่าจะใช้ตัวไหนหน้าก็ฉ่ำฟูเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองเลือกตามสภาพผิวดูอย่างหมอนจะเป็นคนผิวแห้งหมอนก็เลยชอบอะไรออยๆน้ำมันน้ำมันอะไรแบบเนี้ยมันใช้ได้ต่อไปนะคะที่ก็คือนี่เลยตัว It's Skin ตัวนี้หมดแล้วด้วยเห็นไหมทุกคนเราใช้จริงตัวนี้จะช่วยเรื่องลดจุดด่างดำให้หน้ากระจ่างใสมากขึ้นมอนคิดว่ามันดีมากทุกคนแล้วก็เรายังไม่ได้มีเวลาไปหาซื้อใหม่แล้วราคาแบบราคาดีมากเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเซรั่มแบบเนี้ย เกลี่ยง่ายมากเกลี่ยง่ายมากจริงๆทุกคนแล้วก็รอยดำลดลงนะคะแล้วก็หน้าแลฉ่ำๆเนียนๆขึ้นนะก็ราคาประมาณ398 บาทนะดีมากไปถึงกันแดดกันแล้วนะคะซึ่งกันแดดเนี่ยหม่อนก็เป็นผิวแห้งผิวแพ้ง่าย บทผิวจะดีบางทีก็ดีอะไรแบบก็เลยแบบใช้กันแดดที่มันแบบ เวสเครื่องสำอางหน่อยก็แล้วกันนะคะก็คือของ Eucerin นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือหมดไปแล้วจะเป็นสูตร Sun Serum Double Whitening นะคะแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยรู้สึกว่าหน้าไม่ได้ต้องการจะ Whitening คือหน้าเป็นสิวเหอะเป็นสิวมันก็ไม่ควรจะใช้ whitening ไงก็เลยหยุดกันแดดอันนี้ไปก่อนพอหมดก็หยุดไปก็เลยมาใช้ตัว Sun Dry Touch Acne Oil Control แทนนะคะก็เป็นสูตรสิวอันนี้ก็ดีมากอะไรก็แล้วแต่กันแดดขอให้เป็น Eucerin ก็พอหน้ามันก็คือจะรับได้อะไรแบบนี้เนาะ ต่อไปไปที่บำรุงฝีปากนะคะหม่อนก็จะใช้ของวัสลีนนะคะเป็นวัสลีน Cocoa Butter ตัวนี้เลยนะคะตอนแรกอยากได้กระปุกเล็กแต่มันไม่มีนะคะก็เลยเข้าเซเว่นได้กระปุกใหญ่มาก็รู้สึกว่าดีมากๆนะคะเพราะว่าคำว่าดีของหม่อนลิปมันดียังไงคือตื่นเช้ามามันยังเป็นแบบมันๆแบบเนี้ยคือมันคงความชุ่มชื้นทำให้เราปากไม่แห้งแม้แต่เราจะนอนในห้องแอร์อะไรแบบเนี้ยก็ยังทำให้เรารู้สึกว่ามันชุ่มชื้นอยู่ ก็เลย love มากอันนี้ก็คือปกติใช้สูตร Rose Lip สีชมพูแต่ว่ามันหมดหาซื้อไม่ได้ก็เลยลองเปลี่ยนเป็น Cocoa Butter บ้างก็หาซื้อได้นะคะที่เซเว่นวสันหาซื้อง่ายเนาะวัสลีนเป็นแบรนด์ไทยค่ะเพื่อนๆตามที่สัญญาไว้นะคะว่าหม่อนจะมาแนะนำกล่องเก็บสกินแคร์นะคะที่มันจะสามารถเอาใส่เข้าตู้เสื้อผ้าได้หม่อนจะใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าตู้นั้นได้เลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันจุของได้เยอะมากแล้วเรารู้สึกว่ามันคุ้มกับราคาที่เราซื้อมาเดี๋ยวหม่อนจะแปะให้ดูนะคะว่าซื้อจาก Shopee ร้านนี้นะคะราคาเท่าไหร่หม่อนคิดว่ามันมีขายหลายร้านเหมือนกันนะแต่ว่าแต่ราคามันจะไม่เท่ากันนะคะเดี๋ยวมันจะให้ดูนี่เลยทุกคนมันก็จะเป็นกล่องแบบนี้ค่ะน่ารักมากแล้วมันก็สามารถที่จะไปวางในตู้เสื้อผ้าตรงนั้นของเราได้ด้วยนะเนี่ยเขาจะมีเก๊ะแบบนี้ แล้วก็เอาไว้เก็บถุงยาอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชั้นวางอะไรแบบนี้ เก๋มากอะ แล้วก็วางขวดวางอะไรได้สบายๆอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมโอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะหม่อนก็ขออนุญาตลาไปก่อนละกันนะคะ ตัวไหนที่อยากจะใช้ตามนะคะ ก็ลองหาซื้อดูได้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้หม่อนนิดนึงนะคะหม่อนจะได้กลับมาทำคลิปอยู่เรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย